คุณโดคมจำนวนจำนวนหนึ่งกับสามมากกว่าหรือเท่ากับสิบโอเคค่ะข้อสามเอ็กซ์เจ็ดเอ็กซ์ลบสามน้อยกว่าแปดค่ะลุงเอเจ็ดเท่าเจ็ดเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งลบสามน้อยกว่าแปดค่ะืมสี่เอ็กซ์ลบหนึ่งไม่เท่ากับสิบเก้าค่ะโอเค วนต่างของสี่เท่าของจำนวนดููหนึ่งกับ1ไม่เท่ากับ19บค่ะสาส่วนสวน x น้อยกว่าสิบ้าค่ะลสามส่วนสี่ใช่ไหม สามส่วนสี่จำนวนจำนวนหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับสิบห้าอ่าคุณครูให้ข้อหนึ่งแล้วถ้าข้อหกล่ะคะลูกค่ะหนูลองดูสิคนบวกของสองในสามของจำนวนจำนวนหนึ่งคับแปมีค่าอย่างน้อยที่สามสิบสี่เดีย๋ยวครูช่วยข้อเจ็ดห้าเท่า ของผลต่าง2เท่าของจำนวน1กับ5น้อยกว่า49งั้นจะจะททำข้อ8ค่ะลูกผลต่างของ3เท่าของจำนวนจำนวน1กับ7มากกว่าหรือเท่ากับ10เท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนนั้นกับ6ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่บยบายค่ะลูกสวัสดีค่ะ